รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Z Night หรือคืนวันเสาร์เวลาตีหนึ่งสิบนาทีถึงตีหนึ่งสามสิบห้านาทีทางททบห้าแห่งนี้นะคะ
อ๋อ
อ้าวพิธีกรพิมพ์มีคนหายไปไหนคะเนี่ยทำไมวันนี้ไม่พูดอะไรเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ เอ้ยคุยไม่รู้เรื่องเลย
พี่คุยกับใครคะ
คุยกับ ROBOCOP ครับอ๋ออ๋ออ๋อคุยกับ
คุยกับ ROBOCOP
ROBOCOP ไหมครับ อ๋ออ๋ออ๋อ ROBOCOP คุยด้วยครับวันนี้วันนี้รายการเรา
แล้ว
ROBOCOP จะมา เชื่อไหมว่า ROBOCOP จะมาเพราะวันนี้รายการเรา ROBOCOP Special นะครับใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับ ROBOCOP วันนี้ต้องติดตามให้ได้นะ
ค่ะงั้นไปชมตัวอย่างรายการก่อนดีกว่าค่ะ
ครับผม ครับ ROBOCOP นะครับมีการสร้างกันมาแล้วเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับกำกับโดยพอล วอร์โฮเวนหนังยังได้
อืม
รางวัลออสการ์สาขา
อ๋อ
เสียงเอฟเฟกต์ประกอบยอดเยี่ยมอีกด้วย
ยอม ก็ยอมทุกที่เธอรักกัน
เป็นของรางวัลจากภาพยนตร์เรื่อง ROBOCOP สองพันสิบสี่
ค่ะ
แต่คราวนี้ผู้ชมรายการจะต้องตอบคำถาม
ช่วงหนังดีหนังเด่น สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน แซนนิว น้ำมังคุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ช่วงหนังดีหนังเด่นค่ะ
ออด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 
พี่อาร์ตค่ะยังไม่จบเรื่อง
ออด
ROBOCOP อีกเหรอคะ
ออดออดออดยังคุยกับ ROBOCOP อยู่เลยครับออด
นี่พี่คุยกับ ROBOCOP
ครับสัมภาษณ์อยู่เขาอยู่ครับออด
น้องไม่รู้เนี่ยนึกว่าคุยกับกบเอาต่อกับกบอยู่
นะฮะ หุ่นยนต์ครับหุ่นยนต์ครับผมครับครับผม
เอาเหรอ หืมติดใจ ROBOCOP ขนาดนี้วันนี้น้องพิมพาไปชมเกี่ยวกับ ROBOCOP ดีกว่าค่ะ
แต่น้องพิมพ์เนี่ยจะเป็น ROBOCOP สองพันสิบสี่นะครับผมใช่ไหม
ใช่เป็นเวอร์ชันใหม่ส่วนของพี่จะไปพูดประวัติเรื่องราวเกี่ยวกับเวอร์ชันเก่าๆใช่ไหมซึ่งน้องเกิดไม่ทันไงคะงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเราไปชมตัวอย่างภาพยนตร์ก่อนดีกว่าค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ROBOCOP ครับ
โลกในอนาคต กฎหมาย อยู่ภายใต้การควบคุมของเครื่องจักร แต่มัน ไร้ซึ่งสามัญสำนึก และโหดร้ายนั่นเอง ที่ทำให้มนุษย์เรียกร้องหาความยุติธรรม ที่รวมความเป็นคนและเครื่องจักรไว้ในหนึ่งเดียว ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แห่งอนาคต เขาคือ ROBOCOP Columbia Pictures และ Metro Goldwyn Mayer Pictures ภูมิใจเสนอ อภิมหาภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟล้ำอนาคต จากทีมผู้สร้าง จี ไอ Joe และ Wanted มหึมาภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟสุดยิ่งใหญ่ เปิดศักราชปี สองพันสิบสี่ RoboCop
What if I told you that even the worst neighborhood in America could be made completely safe? Why is America so robophobic?
We need to give Americans a product they can love. A figure they can rally behind.
Sir, I have dissected this bill. There are no loopholes. We can't put a machine on the streets.
Forget machines. You saw the polls. Americans don't want a machine. They want a product with a conscience. They want something that knows what it feels like to be human. We're gonna put a man inside a machine.
นั่นเองที่ทำให้เกิดโปรเจกต์ที่ถูกเรียกว่า RoboCop ขึ้น การค้นหาตำรวจผู้เสียสละมาร่วมในโปรเจกต์นี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่สุดท้ายแล้ว นายตำรวจหนุ่มผู้กล้า ที่ต้องสูญเสียร่างกายจากเหตุระเบิด ก็ได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ตำรวจเหล็ก RoboCop ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แห่งอนาคต ที่ไม่มีคนร้ายหน้าไหนสามารถหลุดพ้นไปได้
Gonna play good cop, bad cop?
Bad cop, RoboCop.
เขาจึงกลายเป็นความหวังของมนุษยชาติ ในการกวาดล้างเหล่าคนชั่ว พิทักษ์ความยุติธรรม ต้อนรับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของตำนานหุ่นยนต์มือปราบ กับภารกิจพิฆาตกองทัพจักรกลสุดระห่ำในอภิมหาภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟสุดล้ำเหนือจินตนาการ กับฮีโร่คนใหม่ที่คนทั้งโลกจะต้องจดจำ RoboCop
เป็นยังไงล่ะคะพี่อาร์ตเห็นไหมเวอร์ชันนี้เจ๋งไหมคะ
เข้มแข็งประดุจบุรุษเหล็ก RoboCop นะครับมีการสร้างกันมาแล้วเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับกำกับโดยพอล วอร์โฮเวนเรียกยากมากเลยชื่อผู้กำกับคนนี้
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
พอล วอร์โฮเวนจริงๆแล้วตัวการดีไซน์หุ่น RoboCop ตั้งแต่แรกเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์การ์ตูนหรือหนังการ์ตูนจากญี่ปุ่นเรื่องเกียร์บันตำรวจอวกาศถ้าแบบรุ่นพี่เนี่ยจะรู้จักเกียร์บันตำรวจอวกาศ
อืม
RoboCop เนี่ยนอกจากเวอร์ชันหนึ่งเก้าแปดเจ็ดเนี่ยมีจุดเด่นตรงที่ จะไม่แอคชั่นมาก จะหนักไปทางดราม่าเกี่ยวกับว่า
อืม
ตัวพระเอกนะซึ่งนำแสดงโดยคุณปีเตอร์เวลเลอร์ปีเตอร์เวลเลอร์นี่เป็นพระเอกเวอร์ชันเก่านะครับผม
อืมค่ะ
ส่วนเวอร์ชันใหม่ที่ดูตัวอย่างกันไปก็จะก็ก็จะเน้นมากขึ้นอีกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยมีความรุนแรงมากกว่า
อ๋อ
ความรุนแรงของของฉากก็จะมีเลือดมีอะไรให้เห็นนะครับ เวอร์ชันใหม่ก็จะเบากว่านิดนึงนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
รู้ไหมน้องพิมพ์ก่อนหน้าที่ ปีเตอร์เวลเลอร์ที่มารับบทเป็นพระเอกใน ROBOCOP เนี่ยเขามีการติดต่อดาราระดับซูเปอร์สตาร์ตอนนั้นให้มาเล่นเป็น ROBOCOP ก่อนด้วยคือคุณอาร์โนชวาสเนเกอร์ซึ่งดังมาจากเรื่องคนเหล็ก แต่ว่าคุณอาร์โนเนี่ย
อืม
ไม่โอเคกับบท บทนี้ก็เลยตกเป็นของพระเอกเจ้าบทบาทปีเตอร์เวลเลอร์ไปนะครับ
เหรอ อ๋อค่ะ
ภาพยนตร์ ROBOCOP หนึ่งเก้าแปดเจ็ดเนี่ยนะครับเป็นได้รับการวิจารณ์จากนักวิจารณ์ว่า เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ดีเรื่องหนึ่งอันดับต้นๆเลยหลังจากที่มีการสร้างหนังซูเปอร์ฮีโร่มาในตอนนั้นนะครับได้คะแนนจากเว็บวิจารณ์หนังได้ถึง
ค่ะ
แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เต็มร้อยเลยทีเดียว หนังยังได้
อืม
รางวัลออสการ์สาขา
อ๋อ
เสียงเอฟเฟกต์ประกอบยอดเยี่ยมอีกด้วย หนังยังมีการสร้างมาอีกสองภาคนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับนำแสดงโดยปีเตอร์เวลเลอร์เหมือนเดิมนะครับส่วนอีกภาคสามเนี่ยหนึ่งเก้าเก้าสามเนี่ยเปลี่ยนตัวนักแสดงใหม่พี่ก็จำชื่อไม่ได้นะครับแต่ภาคสามเนี่ย
อืม ค่ะ
ได้รับเสียงวิจารณ์ไปในทางค่อนข้างไม่ดี หลังจากนั้นก็เลยไม่มีภาคสี่ภาคห้าตามออกมานะครับผมโทรศัพท์เธอฉันได้ยินเสียงโทรศัพท์
ค่ะ ไหนเสียงอะไร
เสียงโทรศัพท์นี่ไง
เฮ้ยโทรศัพท์จริงด้วย
รับรับ ใครโทรมา
คุณมา ฮัลโหลสวัสดีค่ะใครโทรมาคะ
ในขณะที่น้องพิมพ์กำลังคุยโทรศัพท์กับ ROBOCOP อยู่นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับโฆษณากันนิดนึงก่อนพักกันก่อนสักครู่ครับ
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหยิ่งเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดารายงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน พี ที ที High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโรไฟว์รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท
บริษัท General Guard Group International จำกัด หรือ จี จี ไอ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุด มุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think จี จี ไอ
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาวๆ
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
ช่วงเพลงดีหน้าดัง สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน แซนนิว น้ำมังคุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ช่วงเพลงดีหน้าดังค่ะ
ครับผม
วันนี้พี่อาร์ตมีเพลงอะไรมาแนะนำคะ
เป็นวงร็อกหน้าตาดี
หน้าตาดีด้วย
ท่านผู้ชมจะต้องคุ้นหน้าวงนี้แน่ ๆ เลยนะครับผม
จริงเหรอ
เดี๋ยวจะพาไปชม เอ็ม วี ของวง Lucky Number นะครับผม ไปชมเลยไหม
ค่ะ
ไปชมเลยครับ ง่ายๆครับ Lucky Number ครับ
เจอมากี่ทีไม่เคยจำ ที่เธอเข้ามาทำให้ช้ำใจ จะมีแต่ฉันและสุดท้ายก็มีใคร ถ้าเขาคนนั้นไม่ใช่เธอ ยอมก็ยอมทุกที่เธอรักกัน เป็นเพราะใจของฉัน มันทนขาดเธอไม่ไหว เจ็บอีกกี่ครั้งแต่ในหัวใจก็ยังรักเธอ ยังเจ็บเสมอเมื่อวันนี้เธอยังอยากหลายใจ ยอมเธอด้วยคำง่ายๆ แค่เธอมาบอกเสียใจ และยังไม่รู้ต้องเจ็บเท่าไรจะพอเสียที ยอม ก็ยอมทุกทีให้เธอรักกันเป็นเพราะใจของฉันมันทนขาดเธอไม่ไหว เจ็บอีกกี่ครั้งแต่ในหัวใจก็ยังรักเธอ ยังเจ็บเสมอเมื่อวันนี้เธอยังอยากหลายใจ ยอมเธอด้วยคำง่ายๆแค่เธอมาบอกเสียใจ และยังไม่รู้ต้องเจ็บเท่าไรจะพอเสียที เจ็บอีกกี่ครั้งแต่ในหัวใจก็ยังรักเธอ ยังเจ็บเสมอเมื่อวันนี้เธอยังอยากหลายใจ ยอมเธอด้วยคำง่ายๆแค่เธอมาบอกว่าเสียใจ และยังไม่รู้ต้องเจ็บเท่าไรจะพอเสียที จะมีแต่เธอ ก็ชีวิตฉันไม่อยากรักใคร คงต้องมีสักวันเธอนั้นจะมีหนึ่งใจ ในเมื่อเจ็บไม่จำก็ช้ำให้มันขาดใจ ให้มันขาดใจ ให้มันขาดใจ ให้มันขาดใจ
ซึ้งใช่ไหม
อืม
เพลงเขาเป็นเพลงอกหักคุ้นหน้านักร้องไหม
ค่ะ คุณมากค่ะพี่
คุ้นไหม
แต่นี่น้องกำลัง hurt อยู่ค่ะ
hurt เรื่อง
ก็สัญญาของเราไงคะพี่
สัญญาว่า
สัญญาว่าน้องพริมจะได้เป็นนางเอก
ครับ
เอ็ม วี แล้วนี่คืออะไรคะ
อ่าเพลงพี่เนี่ยเพิ่งเป็นซิงเกิลแรกเท่านั้นแต่พี่ว่าสำหรับน้องพิมพ์และพิเศษนิดนึงที่
พิเศษ
ที่จะให้น้องพิมพ์เป็นนางเอก เอ็ม วี วง Lucky Number ของพี่นี่แหละครับ
ค่ะ
แต่ เป็นเพลงที่เจ็ด ซิงเกิลที่เจ็ด
เพลงที่เจ็ด
ใช่
เพลงที่เจ็ดอันนี้เพิ่งซิงเกิลแรก
ใช่ ใช่
เพลงที่เจ็ด
ครับ
หนูต้องรออีกกี่ปีคะพี่
ไม่นานหรอกครับประมาณอีกเจ็ดปีอะครับ
เจ็ดปี
ครับ ยังสวยอยู่ป่ะอีกเจ็ดปี
หนูอีกสิบปียี่สิบปีหนูก็ยังสวยอะค่ะหนูไม่ได้มายเรื่องนั้นเลยค่ะพี่
โอ้โห ครับผมอ่าเห็นบอกน้องพิมพ์จะพาช่วงหน้าจะพาผู้ชมไปตะลุยกองถ่ายด้วย
ถูกต้องเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามช่วงหน้าค่ะเป็นความลับ
ครับ ติดตาม ครับผม เจอกันช่วงหน้าครับ
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาว
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
แรงอีกระดับด้วยเทคโนโลยีการผลิตเดียวกับน้ำมันอากาศยาน พี ที ที High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียม มาตรฐานยูโรไฟว์รายแรกและรายเดียวในประเทศ ใหม่จากปตท
บริษัท General Guard Group International จำกัด หรือ จี จี ไอ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุด มุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think จี จี ไอ
ยังไม่กลับเลยจ้าน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำหญิงเหรอไหม
ใช่สาย เพื่อนมาทักแล้วยังไม่สนใจ
นิตยสารนี่มีดีอะไร
น้ำถึงไม่สนใจสายกับไหม
สายไหม
น้องน้ำกลับบ้านกันไหมครับ
กลับบ้านกันหรือยังจ้าสาว
อ่านซะแล้วจะเข้าใจ
งามล้ำ
นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารผู้หญิง
ที่ผู้ชายควรอ่าน
วางแผงแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
ช่วงเสาตะลุย สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน แซนนิว น้ำมังคุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เสาตะลุยสัปดาห์นี้ พิมจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยและพูดคุยกับนักแสดงนำกันที่กองละครเรื่องคุ้มนางครวญค่ะ ซึ่งละครเรื่องนี้เป็นละครโทรทัศน์แนวพีเรียดแฟนตาซีดราม่า ละครเรื่องคุ้มนางครวญเป็นเรื่องราวความรักสามเศร้าข้ามชาติภพระหว่างเจ้านางผู้สูงศักดิ์สองคนกับหลวงเทพภักดี ชายหนุ่มผู้สง่างาม เรื่องราวความรัก ความแค้น และการค้นหาเงื่อนงำ พร้อมพลิกบทบาทและเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ตัวละครแต่ละตัวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปพูดคุยกับนักแสดงนำกันเลยดีกว่าค่ะ
แทนเสียงจากคนในมุมที่เงียบเหงา
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้กำลังแอบมาดูเขาซ้อมฉากใหญ่กันอยู่ค่ะ คือต้องพูดเสียงอย่างนี้เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ แอบมาดูเขาค่ะ เนี่ยกำลังซ้อมบทกันดูเคร่งเครียดมาก มีดาราแบบดังๆเยอะแยะเลยค่ะ
และเธอจะซาบซึ้งใจ คนทางนี้คงเหน็บหนาว ได้
ค่ะในเรื่องพี่โมรับบทเป็นอะไรคะ
ก็รับบทเป็นพิมพ์ดาวค่ะที่เล่นในชาติปัจจุบันคือเล่นเป็นดาราที่เป็นนางร้ายแล้วก็ในอดีตเนี่ยเป็นเจ้าดาร้ายก็เป็นน้องสาวพี่พิงกี้ค่ะพิมพ์ดาวเนี่ยในปัจจุบันก็คือก็เป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยก็คือทำงานของตัวเองไปไม่ได้แบบสนใจอะไรมากแต่ว่า
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยจะเป็นคนแก่น
ค่ะพี่โมอยากให้พี่โมฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ๆก็ละครคุ้มนางครวนนะคะตอนนี้ก็ on air อยู่ทุกวันจันทร์อังคารนะคะช่องห้าสองทุ่มยี่สิบห้านาทีค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแบบคาดเดาไม่ได้แล้วก็พลาดไม่ได้สักตอนเดียวเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ำคืนที่จันทร์นับแสงเสียงครวญ
ค่ะพี่พิงกี้คะในเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรคะ
ก็รับบทเป็นเจ้านางยอดล่าค่ะใช่
อ๋อ ยากไหมคะบทนี้
ก็เป็นบทเอ่มคือก็จะเป็นเจ้านางที่ถูกขังอยู่ในเอ่อคุกใต้ดินก็ประมาณสองร้อยปีที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ก็เรื่องราวมันจะมีความซับซ้อนในในทางการแสดงก็คือแบบเป็นทั้งเป็นทั้งความแค้นแล้วก็ความรักแล้วก็ มีทั้งความอาฆาตแล้วก็บวกกับแบบมีเรื่องราวเยอะมากในเรื่องนี้ค่ะคือเรียกได้ว่าแบบ ทุกอย่างทุกอารมณ์นี่คือรวมรวมไว้ในเรื่องนี้เลยค่ะใช่
ดูซับซ้อนมาก ค่ะพี่ตูมตามในเรื่องเล่นเป็นอะไรคะ
เอ่อในเรื่องนะครับตูมตามรับบทเป็นเอ่อสอง character ด้วยกันนะครับซึ่งมีอยู่สองยุคสมัยนะครับใน part ปัจจุบันเนี่ยก็จะรับบทเป็นตรีภพนะครับ
อืมค่ะ
พระเอกมีชื่อเสียงโด่งดังในในยุคปัจจุบันเลยนะครับแล้วก็ส่วน อีกในยุคอดีตก็คือชื่อว่าหลวงเทพภักดีอดีตกับปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเรื่องราวที่เกี่ยวโยงกันในเรื่องของพูดถึงในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยครับผมเรื่องราวมันค่อนข้างซับซ้อนคือทุกคนมีความถูกต้องของตัวเองอยู่ แต่สุดท้ายแล้วอันไหนถูกที่สุดอันไหนผิดก็ต้องมาดูกัน
ค่ะ ตอนนี้พิมพ์ก็อยู่กับพี่หนุ่มนะคะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่หนุ่มในเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรคะ
เป็นเจ้าพระยาพิชิตชัยนะครับ ก็เป็นประมาณอารมณ์ก็น่าจะได้ประมาณเจ้าเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งในสมัยก่อนนะครับ ก็ไม่ได้ระบุสมัยอะไรแน่นอนนะครับก็เป็นพ่อของหลวงเทพ พระเอกพ่อของตูมตาม แต่ว่าอันนี้อยู่ในส่วนของ part อดีตนะฮะเรื่องคุ้มนางควรนี่คือจะเขาจะมีปัจจุบันกับอดีต อันนี้พี่จะมีแต่อดีตอย่างเดียว ก็จะถึงพริกถึงขิงนิดนึงนะฮะแนวนี้แล้วก็มีดารานักแสดงมากมาย มีหลายยุคนะครับมีทั้งอดีตมีทั้งปัจจุบันนะครับมีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นเด็กรวมดารากันเต็มจอไปหมด ก็ดูเรื่องนี้เลยรับรองว่าสนุกได้ได้อารมณ์แบบหลากหลายในเรื่องนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับเรื่องนี้
จริงๆแล้วก็ก็จินตนาการไว้ประมาณหนึ่งแต่ว่า เออพอบทมาแล้วแบบเออ อึ้งผ่านให้ทุกๆคนอึ้งเหมือนกันถามว่าหนักในใน ในแง่ไหนก็คือเรื่องเรื่องความซับซ้อนของของเรื่องราวที่มันมี หลายสิ่งหลายอย่าง นะฮะที่ที่อยู่ในเรื่องนี้สองคือ character ของนักแสดง หรือว่า ตัวละครแต่ละตัว เอ่อค่อนข้างที่จะเล่นยาก ความน่าสนใจตรงที่ว่าหนึ่งคือมันมันมันจะเป็นละครกึ่งกึ่งแฟนตาซีเล็กน้อยลองชมดูนะครับคุ้มนางครวญ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
โอ้โห ไปกองถ่ายละครคุ้มนางครวนกันนะครับ คนติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
ถูกต้องน้องพิมยังดูทุกวันเลย
ทาง ใช่ทาง
ทางททบห้าของเรานี่แหละค่ะ
ครับผม วันนี้สำหรับผู้ชมที่ชมรายการ
ใช่
เขาบอกว่าชอบช่วงนี้ที่สุดเลย ครับผม เป็นช่วงแจก ของรางวัลนะครับผมเป็นของรางวัลจากภาพยนตร์เรื่อง
ใช่
ROBOCOP สองพันสิบสี่แต่คราวนี้ผู้ชมรายการจะต้องตอบคำถามสำหรับ
ค่ะ
ROBOCOP นะครับ เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนี้นะครับ เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะ
ล่าสุดค่ะ
ใส่ชุดสีอะไรระหว่างสีแดงหรือสีดำเข้ามาที่ Facebook ของเรานะครับ แซด ไนท์ ที วี ห้า นะครับผมแต่เข้ามาที่ Inbox เท่านั้น เข้ามาตอบคำถามที่ Inbox ของ Facebook เราเท่านั้นนะครับผม
ค่ะ
ใครตอบได้และตอบถูกนะครับ สี่ท่านแรกรับไปเลย เสื้อยืด ROBOCOP สองพันสิบสี่ สวยมากอยากได้ไหม
สุดเท่อยากได้ค่ะแต่เก็บไว้ท่านผู้ชมดีกว่า
อยากได้ไหม ครับผมสวยมากผมยังอยากได้เลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วก็ขออย่างหนึ่งค่ะเวลา inbox นี่ก็ขอเบอร์ติดต่อกลับอะไรอย่างนี้ด้วยเราจะได้ติดต่อกลับถูกเนาะ
ครับ ถูกต้อง ถูกต้องนะครับ
ใช่ค่ะงั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะคะแล้วก็ค่ายเพลงค่ายหนังค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการจนจบเลยนะครับผมพบกับพวกเราสองคนนะครับในรายการแซด Night
ในรายการ Z Night คืนวันเสาร์ค่ะ
ตีหนึ่งสิบนาทีถึงตีหนึ่งสามสิบห้านาทีทางททบห้าแห่งนี้น้องพิมพ์ครับพี่อาร์ตครับ
ค่ะงั้นวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ